มีการแจ้งปรับเปลี่ยนโปรแกรมด้วยนะครับสำหรับฟุตบอลไทยลีกครับ ตั้งแต่ลีก 1 ถึงลีก 3 ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมไปเป็นวันศุกร์ที่ 18 แล้วก็เสาร์ที่ 19 ธันวาคมเนื่องจากว่ามีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็นายกอบจ.นั่นแหละครับในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดพฤติกรรมที่ขัดต่อกฎหมายเลือกตั้งแล้วก็ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการจัดเลือกตั้งด้วย คู่ที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับไปแข่งวันศุกร์ที่ 18 ธันวาคมก็มีราชบุรีเจอกับ BG พีทีประจวบเจอกับบุรีรัมย์สุโขทัยพบกับชลบุรีแล้วก็วันเสาร์ที่ 19 ธันวาคมนะครับมีระยองพบกับ แบงคอกแล้วก็คู่แข่งขันไทยลีก 2 และ 3 ที่เดิมทีจะแข่งขันวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมจะเปลี่ยนให้ไปแข่งวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคมทั้งหมดส่วนเย็นนี้ครับคู่กลางสัปดาห์เลื่อนมาแข่งนะครับเวลา 6 โมงเย็นสุโขทัยอันดับ 7 ของตารางจะพบกับเชียงรายยูไนเต็ดรองจ่าฝูงที่จะต้องเดินทางไปแข่งรายการ AFC Champions League ในช่วงเดือนธันวาคมก็เลยต้องแข่งขันโปรแกรมในช่วงนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องหายไปประมาณสักเดือนหนึ่งหลังจากกลับมาที่ประเทศไทยว่าต้องกักตัวด้วยครับ